นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรียืนยันว่าหลักการในการปรับคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะโดยทุกอย่างได้พิจารณาด้วยตัวเองส่วนการที่ฝ่ายค้านระบุว่าเป็นคณะรัฐมนตรีต่างตอบแทนนั้นนายกรัฐมนตรีขอให้รอดูรายชื่ออย่างเป็นทางการก่อนซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมค่ะ นายกรัฐมนตรีระบุนะคะว่าการปรับคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้อยากให้เกิดการทำงานที่คล่องตัวและลงตัวส่วนรายชื่อจะเป็น 16 ตำแหน่งหรือไม่นั้นไม่ได้อยู่ที่จำนวนมากน้อยค่ะแต่อยู่ที่การทำงานเพราะได้ทำงานมาหลายเดือนแล้วควรจะต้องมีการปรับให้กระชับลงตัวนอกจากนี้ปฏิเสธถึงคุณสมบัติของนายณัฐวุฒิใสยเกื้อที่จะนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
ให้ รายชื่อทั้งหมดเป็นทางการก่อนดีไหมคะ เพราะว่าช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของขั้นตอนการดำเนินการ ถ้ายังไงหลังจากที่ข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วอย่างเป็นทางการแล้วดิฉันจะชี้แจงให้ทราบค่ะ